สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับจองนายหัวยา Lifestyle เหมือนเดิมนะคะวันนี้ ก็มาพบกับป้าเอียด คนเดียวเพราะว่าพี่นายหัวก็ทำงานยุ่งๆช่วงนี้ไม่ได้ว่างเลยป้าเอียดก็ต้องมาทำหน้าที่แทนพี่นายหัว ก็วันนี้ป้าเอียดจะพาไปชม บอนสีของบ้านป้าเอียด อีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะวันนี้ ตามไปดูกันได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็คือชายชลนะคะ ชายชลแต่ว่า ตอนนี้ของป้าเอียดเป็นชายชลตัวแปลงอยู่ค่ะเพราะว่า ปกติเขาจะปลายสีแดงนะคะ ใบของเขาจะเป็นปลายสีแดงตอนที่ป้าเอียดได้มาเล็กๆของเขาจะเป็นสีแดงสวยมากเลย เป็นปลายแต่มาตอนนี้เขาเป็นชายชลแปลงเสียแล้ว <laughs> ก็เป็นผู้ชายแปลงไปดูไม่รู้จะแปลงมาเป็นอะไรก็ป้าเอียดก็รอลุ้นอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้ที่รู้ๆกันคือเป็นผู้ชายชลแปลงมาแล้ว นะคะลักษณะของชายชลปกติถ้าเขา มีแดงปลายแดงก็จะปลาย สวยมากเลยแต่นี้ของป้าเอียดจะเป็น แปลงคือจะมีสีชมพูแบบนี้ นะคะ ลายเส้นของเขากระดูกของเขาก็จะเป็นสีขาว แล้วก็มีจุด99เนี่ย นี่คือจุด99แล้วก็ใบจะเป็นสีเขียว นะคะ สะดือของเขาก็จะเป็นสีขาว นี่สะดือ อันนี้ลาย จะมีสีชมพูมาแทนสีแดงปลาย ป้าเอียดโครอลุ้นอยู่เหมือนกันว่า ก็จะแดงกลับมาให้ป้าเอียดอีกทีไหมเพราะว่าเนี่ยสีแดงจะมีอยู่นิดหนึ่ง นี่ตัวตรงนี้สีแดงมันโคนก็ป้าเอียดจะแดงมากช่วยเลย ป้าเอียดก็เลี้ยงใส่ ใบกามปูอยู่เหมือนกันลุ้นว่าจะ มาแดงอีกครั้งไม่ตั้งซ่องต้นเลยตอนนี้ก็เหมือนกันตอนนี้ก็แปลง ตอนนี้เด็กคนก็แดงปลายแดงสวยมากเลย สวยมากเป็นปลายของเขาจะแดงเปลบเลยไม่ใช่ปลายไม่ใช่แบบย่นปลายแดงนะอันนี้ปลาหนัก เนี่ย กำลัง ไปก็รอลุ้นทุกวันเลยเหมือนกันตอนนี้ก็ แต่งโลดมาไม่ก็น่าว่า จะแปลงเหลา ไม่แดง ตอนนี้ก็เหมือนกัน ตอนนี้ก็แปลงแต่ว่าตอนนี้ไม่มีชมพูเลย เนี่ย รอดตีแต่งออกมาไม่ก็ ไม่แดง ชายชลในการของเขาก็จะมีเป็นสีเขียวนะคะการสีเขียวแล้วก็มีชมพูบนิดๆตรงการ เนี่ย บางต้นที่ว่าเขาปลาย ถ้าใบไหนก็ปลายการของเขาก็จะมีสีแดงเป็นริ้วลงมาด้วย จะมีเป็นริ้วสีแดง ลงมาสวยมากเลยแต่ว่า ของป้าเอียด ไม่แดงเสียแล้วเพราะว่าชายชลเริ่มมีราคาของป้าเอียดแปลงไปเลย ใบของเขาก็จะยาว ชายชล เนี่ยใบจะเรียวยาว อู้ก็ยาวด้วย นี่อู้ของเขายาว ก็ไปตอนนี้ก็มีเลื่อยอยู่3ต้นแล้ว การเลี้ยงดูก็เหมือนกับ ชนิดอื่นนะคะเลี้ยงเหมือนกันทุกอย่างเลย ของป้าเอียดไม่ได้เลี้ยงตูของป้าเอียดเลี้ยงเป็นธรรมชาติของเขา เนี่ย ป้าเอียดเป็นบอนนอกตูป้าเอียดเลี้ยงง่ายๆของป้าเอียด ใส่ปุ๋ยบางแต่ว่าตอนนี้ป้าเอียดใส่ ปุ๋ยคอกไว้ ก็ สวยงามดีเหมือนกันปุ๋ยคอกนี่ก็จะเริญได้ดีเหมือนกัน เนี่ย แต่ว่า อีตำปลื้อไอ้แดงนี่เลยไปก็รอรุ่นปลายแดงอยู่ ถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวไปก็ไปซื้อออกไม่ใช่ <laughs> นี่ ตอนนี้ป้าเอียดก็เอาไปป้าวัวแล้วตัดวัวไปป้าแล้ว ตอนนี้ป้าเอียดเอาจอมก็มาปลูกแต่ก็ จะเริญออกงามมาได้ดีเลย ตอนนี้ป้าวัวไว้แล้วป้าเอียดก็รอลุ้นเหมือนกันว่าที่ป้าเอียดป้าไว้ ก็จะออกมามั่งไม้ ก็รอลุ้นกันต่อไป เพราะว่า บอนชนิดไหนที่ราคาสูง ก็ไม่ค่อยออก เหมือนบอนบานบอนบานป้าไปได้กี่ชิ้นก็คือออกหมด แต่บอน ราคาแพงๆเนี่ย ป้าไปก็ ออกไม่หมด ออกไม่ถูกชิ้น ต้องรอลุ้นกัน ว่าจะได้สักกี่ชิ้น ว่าจะเหลืออยู่สักกี่ตอน ป้าเอียดป้าวัวออกลงไป10ชิ้นก็คือออกหมดตั้ง10ชิ้นเลย แต่ว่าชายชลป้าเอียดป้าไป7เหลือแค่3ตอนนี้ก็รอลุ้นอยู่เพราะว่าอย่างเล็กนิดเดียว ว่าก็จะ โตมาให้ป้าเอียดได้ขนาดไหน นะคะแต่ว่าชายชลช่วงนี้ราคาดีมากเลยค่ะถ้ามี ว่าช่วงนี้ถ้าเคยมีชายชลราคาจะดีมากยิ่งให้ดีปลายแดงแล้วจะ ราคาแรงช่วงนี้ราคาหลักพันขึ้นเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ป้าเอียด พามาชมแค่นี้นะคะวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ป้าเอียดและปีในหัวยาได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปและก็อย่าลืม กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของป้าเอียดและปีในหัวยาด้วยค่ะสำหรับวันนี้ป้าเอียดก็ขอบคุณมากค่ะบาย